โดยครม.นะคะได้มีการอนุมัติในการร่างกฎกระทรวงค่ะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับผู้ประกอบการการตรวจสอบแล้วก็รับรองค่ะ โดยคณะรัฐมนตรีนะคะได้มีมติอนุมัติหลักการในการร่างกฎกระทรวง ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการการตรวจสอบแล้วก็รับรองนะคะ ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการเสนอเอาไว้ค่ะ โดยสาระสำคัญนะคะของการร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะคะ ก็คือ 1 ค่ะร่างกฎกระทรวงเป็นการยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบแล้วก็รับรองนะคะมีสาระสำคัญ เป็นการยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบแล้วก็รับรองจำนวน 2 รายการด้วยกัน นั่นก็คือได้แก่คำขอรับใบรับรองนะคะรวมไปถึงใบรับรองตามมาตรา 28 ค่ะจากทั้งหมดนะคะจำนวน 9 รายการด้วยกันค่ะ ตามที่ได้มีการกำหนดในกฎกระทรวงกำหนด แต่ว่าจะเกิดผลดีต่อหน่วยตรวจนั่นเองหน่วยรับรอง รวมไปถึงห้องปฏิบัติการด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็ต้นทุน ซึ่งจะก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ รวมไปถึงสร้างแรงจูงใจทำให้มีการยื่นขอใบอนุญาตและก็ใบรับรองเพิ่มมากขึ้นค่ะ เหตุผลนะคะสำหรับการยกเว้นค่าธรรมเนียมค่ะ นั่นก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ มีเหตุผลในการยกเว้นค่าธรรมเนียมตามกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบนะคะ แล้วก็รับรองพุทธศักราช 2552 จำนวน 2 รายการด้วยกันค่ะ จากทั้งสิ้น 9 รายการ เนื่องจากปัจจุบันนะคะสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมค่ะยังไม่มีการกำหนดมาตรฐานการตรวจแล้วก็รับรองบังคับค่ะ จึงยังไม่มีการออกใบอนุญาตตามมาตรา 18 แต่อย่างใด ประกอบกับการตรวจสอบนะคะ พบว่าในปี 2568 นี้ ไม่ปรากฏข้อมูลการต่ออนุขออภัยค่ะ ไม่ปรากฏข้อมูลการต่ออายุใบอนุญาตตามมาตรา 28 ค่ะ แต่ว่าประการใดนะคะ จึงมีการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมเพียง 2 รายการข้างต้นไว้ก่อนค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ครม.ค่ะได้มีการอนุมัติร่างกฎกระทรวงนะคะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบแล้วก็รับรองนั่นเองค่ะ